ค่ะก็โปรแกรมเมอร์ได้ coding โปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสำเร็จหรือไม่
ถือแก้วน้ำแบบนี้ระวังหกใส่คอมพิวเตอร์นะครับ
อย่านำขวดน้ำเข้ามารับประทานนะครับ
อันเป็นว่าชิ้นงานของเราได้ทำการสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมชรัมภ์ เพชรมากจากโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานนทบุรีนะครับ โรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมนะครับ ตั้งอยู่เลขที่ สิบห้า ถนนติวานนท์ ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับ โรงเรียนเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก นะครับจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบห้า คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง และผู้เรียนมีความสามารถทางด้านการเรียนรู้ในระดับปานกลางครับ สำหรับหัวข้อ Plug Coding ในวันนี้นะครับ แผนการจัดการเรียนรู้จะเป็นแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องของการประยุกต์ใช้ AI นะครับ AI นะครับต้องการการเทรนต้องการการสอน เพื่อที่จะเรียนรู้นะครับนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน เพราะฉะนั้นนะครับผู้เรียน จะต้องจะมีความท้าทายนะครับความสนุกในกระบวนการเรียนรู้ นะครับ การศึกษา AI จะช่วยให้ผู้เรียนคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานในส่วนที่ตนเองเกี่ยวข้อง ทั้งกับภายในโรงเรียนหรือชุมชนของตนเองได้ เช่น การพัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ๆ การสร้างโมเดล AI เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ การเรียนรู้เกี่ยวกับ AI นะครับทำให้ผู้เรียนมีโอกาสแบ่งปันความรู้และประสบการณ์กับผู้อื่น ในชุมชน AI นะครับ ซึ่ง จะช่วยสร้างสัมพันธ์และเครือข่ายที่มีคุณค่าสำหรับอนาคต ครับขอเชิญชมการจัดการเรียนการสอนครับ นะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของ เอ ไอ กันไปแล้วนะวันนี้เราจะมาดูเรื่องของการประยุกต์ใช้ AI ในชีวิตนักเรียนพบเห็นตรงไหนบ้างไหมที่มีการประยุกต์นำ AI เข้าไปใช้ หุ่นยนต์บริการที่ร้านไหน ที่วิ่งไปแล้วก็ไปหาคนอะไรเงี้ยเหรอ โอเค
ผมเห็นหุ่นยนต์ที่จะอยู่ตามร้านอาหารในห้างครับ
อ่าฮะ
จะเป็นพวกหุ่นยนต์ที่เขาบริการ
ก็อาจจะมีเซ็นเซอร์จับใช่ไหมแล้วก็มีมีพิกัดบอกว่าโต๊ะนี้คือโต๊ะที่เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ไหมหลักการอย่างนั้นหรือเปล่าด้านการเกษตรอ่ะประเทศเราเอ่อ ส่วนใหญ่ทำอะไรกัน
ปลูกข้าว
ส่วนมากจะเป็นเกษตรกรใช่ไหม เอ่อเทคโนโลยีเหล่านี้มีการนำเข้าไปใช้หรือยัง
ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้จะเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์การเติบโตของพืช โดยใช้ชุดเซ็นเซอร์ที่สามารถสแกนต้นพืชได้แต่รากถึงใบเลยค่ะ ก็เพื่อการวาง แผนการเพาะปลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มีการพยายามที่จะให้ เกษตรกรนำ เทคโนโลยี เอ ไอ เข้าไปช่วย ในประเทศไทยมีการใช้กันอย่างแพร่หลายหรือยัง รายย่อยจะยังใช่ไหมแต่อย่างรายใหญ่ ขออนุญาตของ ซี พี ที่ครูไปอบรมมาของ ซี พี เขาเลี้ยงไก่ใช่ไหมติใช้คนที่จะคัดแยกไก่ ปัจจุบันนี้เขานำ เอ ไอ เข้าไปช่วยนะครับ เอ ไอ เข้าไปช่วยในการคัดแยกหมื่นหนึ่งก็ชั่วโมงนึงก็เรียบร้อยแล้ว คนสองคนที่เป็นผู้ตรวจเมื่อกี้เป็นไงตกงานไหม ทำไมไม่ตกอ่ะ ใช่ เขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญแทนที่เขาจะไปนั่งคัดเองใช่ไหมเขาไปให้ประสบการณ์ความรู้กับ เอ ไอ นะให้ เอ ไอ อ่ะตรวจสอบนะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ เทคโนโลยีมันไม่ได้ทำให้คนตกงานแต่มันสามารถยกระดับคนให้ไปทำงานในสิ่งที่มันเหมาะสมกว่าและใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วย ดังนั้นวันนี้ ให้เธอนำเทคโนโลยีของ เอ ไอ กลับไปพัฒนาชุมชน ยากไปไหม <laughs> กลับไปพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ที่บ้านของเธอ มีอะไรเด่นเอา เอ ไอ เข้าไปช่วยทำแล้วมาส่งครู ฮะ
โอ้ยากยากเลย
ยากไปเหรอ
ต้องใช้คน
อะไรนะครับ ขอทำที่นี่ ขอจัดการหนู โอเค ชิ้นงานหนึ่งชิ้นงานภายในเวลา ห้าสิบ นาที ขอหนึ่งชิ้นงานที่เธอนำ เอ ไอ เข้าไปช่วย โอเค ลงมือทำได้เลยครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่ผมกับเพื่อนๆได้ปรึกษาคุณครูว่าเราจะทำชิ้นงานอะไรกันนะครับ วันนี้เราจะทำชิ้นงาน เอ ไอ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ โดยเราจะนำ เอ ไอ train ให้รู้จักวัตถุต่างๆ แล้วให้ เอ ไอ แจ้งเตือนด้วยเสียงนะครับ เช่น น้องๆไม่ควรเอาแก้วน้ำมาดื่มในห้องเรียนนะครับ
ก่อนเราเราจะเริ่มทำชิ้นงานนะคะ เรามาวางแผนกันก่อนดีกว่าค่ะว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง
ขั้นแรกนะครับคือเราจะประชุมวางแผนงาน แล้วก็แบ่งทีมงาน ออกมาเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายบันทึกภาพ แล้วก็ฝ่ายบันทึกเสียงนะครับ
ก็จะเป็น เอ ไอ Engineer ค่ะ โปรแกรมเมอร์ทดสอบการใช้งานทำได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไปประชุมแก้ไขว่าผิดพลาดตรงไหนค่ะ แล้วก็นำกลับมาทดสอบการใช้งานใหม่ ถ้าสำเร็จก็ส่งชิ้นงานค่ะ ก็เราก็ไปดูฝั่ง
ช่างภาพของเรานะครับ อันนี้คือฝ่ายช่างภาพของเรานะครับ ที่จะนำการถ่ายภาพหลาย ๆ รูป แล้วส่งไปให้ เอ ไอ Engineer ทำการ train นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เอ ไอ Engineer ในการ train อย่างนั้นนะครับ
อ่าหลังจากที่เราได้รูปเมื่อกี้มาเราจะเอารูปมาคัดเลือกกันนะครับ อันนี้คือรูปที่เราคัดเลือกมาเรียบร้อยแล้ว เป็นรูปกระป๋องน้ำกับขวดน้ำที่ถ่ายมาเมื่อกี้ แต่ละมุม เราคัดเลือกภาพที่ชัดเจนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนเอาไปเลเวลมันจะง่ายแล้วก็ train ง่ายด้วยครับ เราจะเอาไป train ใน CIRA CORE นะครับผม
หลังจากนั้นเราก็กด train ได้เลยครับ โดยเราจะทำการรอค่า average loss หรือก็คือค่าเอ่อความคลาดเคลื่อน เอ่อลดเหลือต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ครับ จะดีที่สุด ซึ่งเราอาจจะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครับ
เราว่ามันใช้เวลานานเกินไปอ่ะ มีตัวอย่างหรือว่ามีอะไรให้ทดลองก่อนไหม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองไฟล์ที่เอ่อมีอยู่แล้วก็ได้ ครับ ลองดู
อ้าวทำไมมันไม่ได้อะ
งั้นเราไปประชุมกันดีกว่าว่าทำไมมันไม่ได้
ครับผมหลังจากที่เราประชุมกันแล้วนะครับเอ่อจากรูปภาพที่เราได้เนี่ยถือว่ามีความใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าเวลาในการ train ของเราเนี่ยน้อยไปทำให้ค่า average loss หรือค่าความเฉลี่ยค่าเฉลี่ยความผิดพลาดครับยังสูงอยู่ ดังนั้นเราจะใช้โมเดลที่เราสำเร็จอยู่แล้วนะครับลองมาใช้แก้ไขดูแล้วก็ลองเอามาทำชิ้นงานนี้ต่อครับ
เดี๋ยวเรามาดูฝ่ายบันทึกเสียงของเรานะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาก็เราก็กำลังใช้บอทน้อยเพื่อที่จะสร้างเสียงนะคะ โดยการใช้คำสั่งสร้างเสียงด้วย เอ ไอ ค่ะเราแล้วเราก็จะป้อนข้อมูลใส่เข้าไปนะคะ เช่น ถือแก้วน้ำแบบนี้ระวังหกใส่คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วบอทน้อยนะคะ ก็จะประมวลเสียงแล้วก็จะได้ข้อมูลเสียงออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำข้อมูลเสียงนี้นะคะ ไปให้กับ เอ ไอ Engineer โปรแกรมได้ทำงานต่อไปค่ะ
เรามาลองฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับ
ถือแก้วน้ำแบบนี้ระวังหกใส่คอมพิวเตอร์นะครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ว่าทีม เอ ไอ Engineer ของเราจะทำการ train ภาพวัตถุได้แล้วครับ แต่เหลือแค่ใส่เสียง sound ลงไป
ค่ะ ก็โปรแกรมเมอร์ได้ coding โปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสำเร็จหรือไม่
ครับนักเรียนหลังจากที่ครูได้ดูชิ้นงานของพวกเราแล้วนะก็รู้สึกว่า ทำกันได้ดีเนาะทำกันได้ดีแล้วก็ สามารถที่จะสร้างชิ้นงาน ต่อ แก้ไขปัญหาที่พวกเราได้ตั้งขึ้นมา แล้ว เอ ไอ สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ดูแล้วเป็นอย่างดีเนาะเป็นอย่างดีเลยถือว่ามี ศักยภาพดีทีเดียว นะครับ ใครมีข้อนักเรียนมีข้อคิดเห็นอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ครับ
ว่าถ้าเวลาเรามีเวลามากกว่านี้เราจะสามารถพัฒนา
มีเวลามากกว่านี้ใช่ไหมครูเชื่อว่าเธอทำได้ถ้าเวลามากกว่านี้จะดีเลยแหละ เก่งมาก
เกี่ยวกับระบบเซนเซอร์ เอ ไอ ครับที่เราสามารถทำให้มันดีกว่านี้ได้ครับแต่เนื่องจากเวลาที่น้อยเกินไปครับ
ใช่ใช่
เราเลยพัฒนาได้ไม่ถึงไหน
อืมใช่ไหมก็เรื่องเวลาเหมือนกันใช่ไหมโอเค มีครับผม
ของที่นำมา weight หรือของที่นำมาใช้ในการทำ เอ ไอ มันยังน้อยไปครับอาจจะยังใช้จริงไม่ได้
อ๋อ โอเคในวันนั้นที่เราทำตามก็มีแค่ แก้วใช่ไหมครับแก้วกระป๋องโทรศัพท์ ทีนี้พูดถึงว่าอุปกรณ์ถ้าเราสามารถที่จะเวทวัตถุต่างๆได้มากกว่านี้ใช่ไหมเพื่อให้ตรวจพบได้มากกว่านี้ก็จะดีขึ้นเนาะวัตถุยังน้อยเกินไป
บอทน้อยอะค่ะหนูรู้สึกว่ามันมีแค่เสียงผู้ชายค่ะหนูอยากให้มันมีความหลากหลายมากกว่านี้ถ้าพัฒนาหรือว่ามีเวลามากกว่านี้เราอาจจะค้นข้อมูลแล้วก็นำไปพัฒนาได้ดีกว่านี้ค่ะ
อ่านั่นแหละบอทบอทน้อยในเว็บในเว็บ หนูใช้ในไลน์ใช่ไหมครับถ้าเราหนูใช้ในเว็บในเว็บไซต์ในเว็บของบอทน้อยจะมีเสียงทั้งทุกภาษาเลย นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ เสียงผู้ชายผู้หญิงเสียงผู้ชายที่เป็นเด็กเสียงผู้ชายที่เป็นคนแก่ก็ได้ ลองลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ
ผมอยากให้พวกเราพัฒนาความเร็วในการตรวจจับวัตถุให้เร็วขึ้น
อ๋อต้องไปคุยกับทีมโปรแกรมเมอร์ของเธอว่า เขาเรียกค่าอะไรนะค่า
Average loss
ค่า delay delay ให้เร็วขึ้น
คิดว่าชิ้นงานของเราที่ทำได้ดีแล้วครับแต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บางจุดพวกเราก็ได้เรียนรู้และแก้ไขกันไปครับแล้วผมมั่นใจว่าครั้งต่อไปเราจะทำชิ้นงานได้สมบูรณ์แบบแน่นอน